สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องกรรมกรโซเชียลนะครับวันนี้กรรมกรโซเชียลจะพาท่านผู้ชม ไปดูการสตาร์ทเลื่อยยนต์6รุ่น 6,000 ตัวนี้ที่ลูกค้าได้สั่งสินค้าไปแล้วนะครับบางท่านนะครับสั่งสินค้าไปแล้วไม่สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ได้บอกว่าสตาร์ทยังไงก็ไม่ติดมาดูคลิปนี้นะครับ มาดูวิดีโอนี้แล้วท่านจะได้สินค้า ที่มีคุณภาพและท่านไปทำตามท่านสตาร์ทติดแน่นอน 100% นะครับยืนยันจากทีมงานกระทิงดำของเรานะครับ คุณภาพเพื่อเกษตรกรรมครับกระทิงดำทำเพื่อเกษตรกรไปดูกันเลยครับว่า วิธีการในการสตาร์ทเลื่อยยนต์ ของกระทิงดำเป็นยังไง ไปดูกันเลย
ส่วนน้ำมัน ก็ให้ดูนะครับนี่นะครับจะมี เลข5-5อันนี้คือ auto lube 2 ทีอันนี้คือเบนซิน 25 ตัว 1สมมติเลข10ขึ้นมาเลข10แล้วก็เติมมาถึงเลข10น้ำมันเบนซินตรงนี้อันนี้2 ทีตรงนี้ เดี๋ยวผสมให้ดู นี่ก็2 ที
ทุกที่
เอามาถึงเลข10เลย เลข10นี่คือ2 ทีเลข10อยู่ฝั่งนี้ นี่เลข10นี่มันจะมีเลขอยู่
ถึงเลข10
อันนี้ก็เบนซินก็ มาถึงเลข10เหมือนกัน เบนซินก็91 95ได้ แล้วก็ปิดฝาก็ผสมให้เข้ากันก่อน
ต้องให้น้ำมันไหลออกด้วยใช่ไหม
ต้องให้ผสมน้ำมันไหลเข้ามานี่หาเบนซินไอหา2 ที แล้วก็ต้องเอามาผสมกับน้ำมันเบนซินฝั่งนี้ อันนี้คือ ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปไปดู ที่อาการสตาร์ทไม่ค่อยติดไปติดยาก
ตัวนี้คือตัวอั้นใช่ไหม
นี่คือตัวอั้นจะมีตัวอั้นอยู่ใต้กรองอากาศ นี่คือตัวอั้นนี่แหละปัญหาหนึ่งที่สตาร์ทไม่ติด
ครับ
ตัวนี้ให้เอาออกเลย เอาออกไปเลย แล้วก็ใส่กรองอากาศเหมือนเดิม ปิดฝากรองอากาศได้ปกติ ต่อไปก็เติมน้ำมันเลย ที่เราผสมไว้แล้ว
ตัวนี้น้ำมันที่ผสมใช่ไหม
ใช่น้ำมันที่ผสม จุดนี้จะเป็นน้ำมันหล่อโซ่
เป็น ตัวนี้น้ำมันลอโซ่โอเค
ใช่ใช้น้ำมันเครื่องอะไรก็ได้แล้วแต่ ลูกค้าสะดวก
ถังหนึ่งใช้ได้นานไหม
ถังนึงก็หลายชั่วโมงอยู่เพราะถังนึงก็เกือบ มันก็ได้เยอะอยู่ถังนึงอ่ะได้ประมาณสัก1/4ของลิตรนึงอ่ะ ต่อไปก็มาเปิดสวิตช์ก่อน
เดี๋ยวตัวนี้
เปิดสวิตช์
ครับ
แล้วก็ดึงโช้คก่อน ดึงโช้คเราจะดึงไปประมาณสัก 4-5 รอบ ตัวเดียวก่อน
เดี๋ยว
ดึงโช้ค แล้วก็สตาร์ทประมาณสัก 4-5 รอบ พอมีเสียงอย่างนี้แล้วกดไกเร่งให้โช้คเด้งเข้าไป ดึงอีก2 ทีก็ติดแล้ว พอเราติดรอบนึงแล้วเราไม่ต้องโช้คแล้ว เราไม่ต้องโช้คตัวนี้ครับเครื่องเราติดแล้วเราก็สามารถเปิดสวิตช์แล้วก็ดึงได้เลย
ก็คือเวลาปิดก็ดึงสวิตช์ตัวนั้นลงอย่างเดียว
ปิดเปิดสวิตช์อย่างเดียว
ก็คือ เรียบร้อย
เรียบร้อย นั่นเขาว่า
ตัวนี้กรณีใส่ตัวอั้นไว้
ตัวอันกรณีที่ใส่ตัวอันแล้ว ที่เราไม่เอาตัวอันออก เวลาเราสตาร์ทมันจะเหมือนติด แล้วก็ไม่ติด
ก็คือสุดท้ายคือไม่ติด
ลูกค้าที่บอกเรียกลูกค้าไม่ติดน่าจะไม่เอาตัวอันออก
โอเค
ติดแล้วก็เร่งไม่ได้ เห็นไหมเร่งไม่ได้
อืม
ติดแล้วก็เร่งไม่ได้จะดับ
โอเค
เหมือนจะติด เหมือนจะติด